คุณผู้ชมเคยเห็นหินก้อนหนึ่งที่ดูเหมือนสัตว์ยักษ์กำลังดื่มน้ำทะเลไหมคะ วันนี้เรื่องเล่าในต่างแดนก็จะพาไปที่ชายฝั่งนะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งภูเขาไฟแล้วก็ธารน้ำแข็งนะคะ ที่นั่นจะมีหินรูปร่างประหลาดนะคะแล้วก็ซ่อนตำนานเอาไว้ด้วยหินก้อนนี้มีชื่อว่า Hvitserkur ค่ะ หรือที่นักท่องเที่ยวขนานนามว่ามังกรหินค่ะ เป็นหินมหึมาสูงกว่า 15 เมตรนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งทะเลรูปร่างชวนพิศวงค่ะ จะตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของไอซ์แลนด์นะคะคาบสมุทรวัตเนส เขตนอร์ทไอซ์แลนด์นะคะห่างจากเมืองควอมสตองกีประมาณ 15-20 กิโลเมตร ซึ่งเมืองนี้เป็นจุดพักเล็กๆ ที่ดังในเรื่องของศูนย์ศึกษาพวกแมวน้ำค่ะ ตัวหินเนี่ยตั้งอยู่ริมชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะคะ ตรงนั้นก็จะมีจุดชมวิวนะคะ แล้วก็จะมีลานจอดรถเล็กๆนะคะ ให้สามารถที่จะเดินลงไปที่หาดเพื่อที่จะถ่ายภาพหินมังกรค่ะ บางคนก็บอกว่ารูปร่างหินก้อนนี้คล้ายกับแรดกำลังดื่มน้ำ บางคนก็บอกว่าเหมือนมังกรยักษ์ก้มตัวลงทะเลนะคะ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยชาวไอซ์แลนด์เชื่อว่าหินนี้คือโทรลที่ถูกแสงอาทิตย์เปลี่ยนให้เป็นหินค่ะ โดยตามตำนานชาวไอซ์แลนด์เล่ากันว่าโทรลตนนี้พยายามจะทำลายระฆังโบสถ์ที่อยู่ไม่ไกลค่ะ เพราะว่าเกลียดเสียงกังวานของมัน แต่พอรุ่งสางแสงอาทิตย์ก็ขึ้นมาก่อนที่จะหนีทันค่ะ ร่างกายของโทรลก็เลยแข็งกลายเป็นหินอย่างทุกวันนี้นะคะแม้ว่าจะมีตำนานเล่าขานแต่ในแง่ของวิทยาศาสตร์ นักธรณีวิทยาก็เชื่อว่า Hvitserkur ก็คือก้อนหินภูเขาเก่าแก่ค่ะ ที่ถูกคลื่นลมกัดเซาะนับพันปีจนเป็นรูปร่างประหลาดนะคะ การค้นคว้าทางวิชาการก็เริ่มจริงจังในช่วงศตวรรษที่ 20 และต่อมาก็กลายเป็นแหล่งศึกษาธรณีวิทยา และก็ระบบนิเวศชายฝั่งที่สำคัญค่ะ และเนื่องจากว่าที่นี่เป็นสัญลักษณ์ทางธรรมชาติและการท่องเที่ยวนะคะ ปัจจุบันหน่วยงานท้องถิ่นของไอซ์แลนด์ก็ได้เข้ามาดู Hvitserkur ซึ่งก็มีการเสริมฐานหินบางส่วนนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะป้องกันการพังทลายของคลื่นแรงค่ะ แล้วก็จัดเส้นทางหินให้ชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงอย่างปลอดภัยด้วยนะขณะเดียวกันก็รักษาสภาพแวดล้อมรอบๆที่เป็นแหล่งทำรังของนกหลายชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนกกาน้ำและก็นกอีสเตอร์ค่ะสำหรับข้อห้ามนะคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินไปได้แต่ว่าห้ามที่จะปีนขึ้นไปบนหิน เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายนะคะ ห้ามรบกวนนก ห้ามเก็บหินหรือว่าเศษธรรมชาติกลับไปอย่างเด็ดขาดและที่สำคัญเลยก็คือ ห้ามทิ้งขยะนะคะ แล้วก็ควรจะใช้เส้นทางที่จัดเอาไว้มีทางเดินมีจุดชมวิวที่ท้องถิ่นทำไว้ ไม่ควรที่จะเดินออกนอกเส้นทางโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้หน้าผาพัง หรือว่ามีการกัดเซาะเร็วขึ้น โดยทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชม Hvitserkur ก็คือเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวนะคะและช่างภาพใฝ่ฝันจะไปเยือนโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและตก ที่เงาของหินเนี่ยก็จะทอดลงผิวน้ำราวกับเป็นฉากนิยายที่มีทั้งความงดงามทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่ากลิ่นอายความลึกลับจากตำนานโบราณหินมังกรแห่งไอซ์แลนด์ก้อนนี้ ไม่เป็นเพียงแต่ภูมิทัศน์ที่แปลกตาเท่านั้น แต่คือภาพแทนของวัฒนธรรมความเชื่อนะคะแล้วก็การอยู่ร่วมกันของธรรมชาติกับมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ